กับสวัสดีสบายดี เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องวัดผู้ทุกคนเนาะ มื้อนี้บ่าวบุญก็สิมาอัปเดตสวนมันบ่าวบุญให้เบิ่งเนาะเป็น สวนมันของ บ่าวบุญเองที่เฮ็ดกับแฟนเนาะ นี่ทุกคน ใหญ่เติบอยู่เนาะ มื้อนี้ก็เอาน้ำมันมาสิมา ตัดแบบว่า เสียบอนที่มันบ่เกิด นี่ กำลังสิตัดนะทุกคน แฟนบ่าวบุญก็นั่งอยู่นี่แหละบ่เข้ากล้องเนาะบ่าวบุญก็สิตัดได้เนาะนี่ เอาหุ่นมันก็ทันได้ไอ้นั่นนี่เนาะคู่มันก็ใหญ่เติบอยู่ ซ้ำเลยออกมาจนเพน เดี๋ยวบ่าวบุญสิ พาไปเบิ่งมันก่อน ไปดูกันทุกคน นี่ พาเราเบิ่งมัน นี่เนาะตัวเราสิเอาไป สามเนาะห้างตึงยางห้อยมันเนี่ยนี่ น่าสิเห็นตัวแบบว่า ตัวที่เฮา ตัวที่มันตายอะนะ ตัวที่ลำปลูกบ่เกิดเนาะ ยางหามันก่อน เฮาบ่ยาง อันนี้ทีละคู่ก็ได้เนาะมันยาง ใส่สายตาของเฮาเนี่ยเบิ่ง ว่ามัน มีบอลได้บ่เนาะ ลองมันบ่าวบุญ เอาหุ่นนี่เอาหุ่นน้องมันซื่อนี่เนาะ ตัวนี้เสริมคู่เนาะ บอลหันเสริมคู่ได้ ตัวนี้นะสิมีของต่ำเนาะเหี่ยว ลมเหี่ยว ตัวนี้มันทันเอาหุ่นเนาะ อ่าน้อยหน่อยก็ได้เกิดลายนี่นี่นี่ต้นตาเห็นนะทุกคน นี่ ห้ามบ่ถอดดอกเราจะเสียบ เสียบตัวนี้ลงเลย โอเค ยาก็สิได้แล้วยาขาเนาะ เสียบยากในดินอยากแข็งๆนะเนาะ เพราะว่าโดนนะ มันมาบนปลูกกำลังเลยเดือน ประมาณเดือนหนึ่งนี่เนาะ ขั้นถึงก็สิประมาณเดือนนี่แหละ ยังหาเนาะทุกคน โอเคนะเฮาเห็นอีกแล้วเนาะเฮาสิไป เสียบแล้วนะทุกคน ไม่เลย โอ้ ยังยังฟังหน่อยเนาะยังอีกสองลำเขาตัดห้าสิบไปตัดอีกเพราะว่ามันบ่พอมันยังอยู่ฝั่งนั้น นี่มัน ได้เสียเบิ่งคู่มัน นี่ทุกคน มันกำลังงามนะทุกคน อันนี้บ่ทันเสริมคู่เนาะนี่คือเสริมคู่นะ ฝั่งนี้เสริมคู่ เสริมคู่มันก็สิใหญ่ขึ้นเลย กับอย่างนี้เบื้องนี้ท่านเอาหุ่นเนาะสิเสียบตัดเสียบเบื้องนี้อีก ไปดูกันทุกคน ตัดได้สองท่อน นี่ว่าท่านไหนคุดคู่แต่ก็บ่ท่านไหนเอาหุ่นขึ้นเนาะ มันสิต่างกัน อย่ากดไล่เนาะอย่าน้อยๆว่ากินเนาะว่าเขา ว่าเขาเนาะทุกคน เพิ่นเขาก็บ่ให้เราปลูกเนาะเรากำลังสิปลูก ว่าเขากิน อันนี้คือคู่รถหน่อยนะคู่รถไถหน่อย ฝนตกห้ามไรจนเจือนลงเอง การพัก ว่าเขาได้นี่ทุกคน น้ำมันถอนให้ตัวนี้ นี่เสียดาย ฝั่งนั้นงามแต่ว่าฝั่งนี้ งามอยู่แต่ว่ามีหญ้าเนาะมันก็คือบ่งาม เดี๋ยวบ่าวบุญเดี๋ยว บ่าวบุญสิพาเบิ่งถ้าทั่วเบิ่งซะเนาะ ตอนนี้น่าสิจกถึกเนาะเหี่ยว ทางนี้ มัน โคตรงามมาตั้งแต่ มันเป็นแบบดินดินเป็นดินดำ ทาง ทางฝั่งพุ่นก็สิบ่ปานใดบ่คือทางฝั่ง ทางฝั่งนี้สิงามเนาะ ดินงาม น้ำเขียว จะสร้างจะสร้างเลยนะทุกคนน้ำมัน ขั้นใหญ่ขึ้นนี่ก็โหเฮ็ดให้มันบ่งามได้เนาะ อืม ต้นบักใหญ่เนาะ น้ำแก้ว ขันหญ้านี่ก็ต้องเอาออกบ่ทั่วนะต้องเอาออกจังซี้ คันซั้นก็บ่ตาย เราต้องเอาพวกนี้ออกก่อนน้ำต้นน้ำ สำคัญสุดเด้อต้นน้ำเนี่ยทุกคน ยามหยอดนี่คือกัน ต้องการเพิ่นไหน ยามหยอดโคตรได้ สุดท้ายสิมีแต่ ให้ทุกคน สามงา สองงาสามงา สุดท้ายสองงาสิหลายกว่าสามเนาะ ฝนก็ตกอยู่นะทุกคน นี่ฟังเสียงมันถือกูบ่บุญ ฝนตกหน่อยเนาะถ้าเบิ่งใบมัน ใบมันบ่เปียกเสย นี่มันสวนนี่ สวนที่ว่าบุญเฮ็ดนี่ ตกอยู่ประมาณ สิบล้านกีบนะทุกคน คันเฮ็ดหยังเดี๋ยวขายเดี๋ยวเรียบร้อยเนาะ ก็สิอยู่ในประมาณนี้เนาะดักนี่แหละทุกคน ถามว่าหลายบ่ก็ หลายเนาะหลายอยู่ หลายอยู่ถือว่าหลาย นั่งพักก่อน โอเคเนาะทุกคนเนื่องจากว่า ฝนก็บ่เป็นใจเนาะเพราะว่ามื้อนี้ว่าบุญก็มาเดี๋ยวอัปเดตสวนมันให้เบิ่งเนาะ เนี่ยฝนตก มันกำลังงามเนาะทุกคน คือฝนแห่งสวนเนี่ยคู่ใหญ่ กำลังหลบฝนเนาะ <coughs> กินในขาม อืม อืมนอนอยู่ ทำไปด้วย พยางเนาะพยางมามุง นอนอู อยู่ห่มคอเนาะมาคอกระลายอยู่ทางโกน ฝนก็ตกก็เป็นใจ ลมหนาวอีกโอ้ ว่าสิมาเอาหุ่นมันนำมื้อนี้ ตกเบิดเนาะฝนเนาะแต่ว่า จะบ่แห้งเลย แห้งก็คือบ่แห้งน่ะ แห้งอยู่เนาะเพราะเปียกย้อนพุ่นน่ะ โอ้ ทำมันดัง ดังดัง ฝนก็ แห้งอยู่ ก็ขาวเนาะ ฝนฝนฟอยหรอกฝนใหญ่น่ะ คือ เออคือ เบิ่ง นอนตากฝนมากันนี่ <laughs> สองตัว เราถามเวลาให้ฝนเสาร์หน่อยจังค่อยเฮ็ดเบียก นี่นะทุกคนเนื่องจากว่า ฝนมันตกว่าบนก็เสียหยาเนาะ เสียบ่แล้วสักประมาณ สามโมงเลยว่าบนเฮ็ดได้จะคู่ดอก สองสี่หกเจ็ดในเจ็ดคู่เนาะ หญ้าตั้งกลางสิได้ออกอยู่เนาะ แล้วคู่นี้ก็สิได้ขุดขึ้นเพราะว่าจนบ่มีแล้วคู่ เพราะว่าก่อนสิปลูกก็ไถไว้เป็นเท่าไรเป็นเท่าไรอาทิตย์เนาะ มันก็เลยเฮ็ดให้ คู่แปร ทุกคนคูณแปร บ่คือสุนันสุนันว่าบุญขุดขึ้นสุนัน ยังจะคู่นี่สองสี่หกแปดยังเก่าคู่เนาะมื้ออื่นก็สิเดียว อันนี้นะ นี่ก็สิเป็นสวนผักเนาะ สวนผัก โอ้น้ำเกี่ยวอันนี้คือหลายแต่บ่ ทางมืออะ สวนผัก ไม่ได้ก็ปลูกได้ปลูกผักได้ เป็นผัก อิหยังดอก ให้กับผักบัวเนาะ <coughs> ก็สิได้ขอจบคลิป ไปเพียงส่ำนี้เนาะ กับบรรยากาศยามแลงนี่ พบกันคลิปหน้าเด้อทุกคน บ๊ายบาย